น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดและเพิ่มพลังบวกนะคะ สอนตัดต่อคลิปและลงตะกร้าแบบมืออาชีพนะ สิบเจ็ด คำเด็ดๆเลยนะคะ สามารถเอาไปตั้งนะคะ หัวข้อไปตั้งชื่อหัวข้อคลิปของเราได้นะนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าอะไรนะคะ ในสามวินาทีแรกนะคะ คนจะเห็นนะคะ คลิปของเรานะ เราก็ต้องจัดการหัวข้อของเราก่อนนะคะ ถ้าหัวข้อของเราโอเค ฟังดูแล้วมันปัง ฟังดูแล้วมันน่าเข้ามาค้นหานะคำที่สิบเอ็ดก็คือคำว่านะคะ เรื่องจริง เรื่องจริงเลยนะคะ อันนี้แบบเขาเรียกว่าไม่ไก่กาจริงใจไม่จริงโจ้นะคะคำที่สิบสองนะคะ ก็คืออย่ามโนนะคะคำที่สิบสามก็คือสดสดร้อนร้อนอ่ะสดสดร้อนร้อนก็เหมือนกับว่าเฮ้ยข้อมูลนี้แบบมาใหม่เลยนะคะเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ยังแบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่มีการกระจายข้อมูลมาแบบสดสดร้อนๆมาถึงบ้านมาถึงมือผู้ชมทุกคนนะคะ เออให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แล้วก็คำที่สิบสี่นะคะ สุดจะทนนะคะ สุดจะทนนี่เราก็เอาไปตั้งแบบเป็น Content ของเราได้เป็นหัวข้อคลิปของเราได้นะคะ สุดจะทนแล้วนะคะทำแบบนี้มันไม่ work คำที่สิบห้านะคะก็คือมัดรวมนะคะ มัดรวมก็หมายความว่าเราแบบเอาเรื่องเด็ดๆเรื่องดีๆ เรื่องเจ๋งๆนะ มาบอกในคลิปนี้เลยคำที่สิบหกก็คือเหยื่อนะคะ แบบอย่าเป็นเหยื่อ อย่าเป็นเหยื่อนะคะ ในโลกโซเชียลคำสุดท้ายก็คือคำว่ามันเก่าแล้วเก่านะคะ หมายความว่าเก่าแล้วมันก็คล้ายๆพอๆกับเอาแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าบางทีเราเปลี่ยนคำบ้างนะ มันก็จะแบบได้ไอเดียใหม่ๆนะคะ ได้ข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเล่นคำพวกนี้สลับไปสลับมา มันก็จะดูไม่ซ้ำซากไม่จำเจนะทุกคน เดือนนี้เป็นเดือนอ่ากุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ อบอวลไปด้วยความรักนะคะ ของน้องหยกเองก็มีนะคะโปรโมชั่นนะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ สอน private coaching นะคะ การวิธีการตัดต่อคลิปนะ แล้วก็จะมีรายละเอียดเนื้อหาเยอะเลยนะคะ ก็ไปตามดูในคลิปน้องหยกได้ จากราคาเต็มนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเกิดเดินทางไปเจอกันอะไรอย่างนี้นะ น้องหยกไปเจอเลยไปเจอตัวเลยนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดเราเรียนออนไลน์ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน private coaching นี่หมายความว่าจะต้องสอนจับมือทำจนเป็นเลยนะคะ น้องหยกจะสอนแบบสอนแบบดูแลกันแบบเต็มๆหนึ่งเดือนเลยนะคะ ให้แบบทำตำทำคลิปเป็นเลยตัดต่อคลิปเป็นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่โปรไฟล์นะคะ เออกดไปที่โปรไฟล์แล้วก็ทักไปที่นะคะลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ แล้ว
ถ้าคลิปนี้ดีกดติดตามกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล